สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่าก็คือเรื่องปังมากๆอีกหนึ่งเรื่องของ IVE ล่าสุด Show What I Have Encore คอนเสิร์ตนะครับรอบนี้ที่จะจัดขึ้นที่โตเกียวโดม 2 วัน บัตรหมดแล้วเรียบร้อย Sold out ทันทีหลังจากที่เปิดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ จากการรายงานเนี่ยเขาบอกว่าบัตรหมดภายใน 1 minute เท่านั้น Sold out just 1 minute แรงมากกับความปังของ IVE ที่ญี่ปุ่นในรอบนี้แฟนๆ ที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็ต่างประเทศนะครับเขาเตรียมตัวพร้อมกันมากๆ ที่จะไปเจอกับ IVE ในรอบ Encore Concert Show What I Have บัตรหมดทันทีที่เปิดขายไม่ถึง 1 นาทีก็โซเอาแล้ว พลังความปังของคุณนายทั้ง 6 คน ได้ข่าวมาครับว่าแฟนๆ เนี่ยอึ้งกันใหญ่เลย รอบหนึ่งเนี่ยประมาณ 50,000 กว่าที่นั่ง แต่ว่าบัตรหมดภายใน 1 นาที 2 วันด้วยไม่ใช่เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ100,000กับคนที่แย่งกันกดบัตรได้ และอีกหลายคนมากที่ไม่ได้บัตรไป โอ้ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่ากี่คนกันที่มารอกดบัตรคอนรอบนี้ของ IVE ปังมากปังจริง ปังที่สุด ดังนั้นใครเป็นแฟนคลับของ IVE ดีใจกันหรือเปล่ากับความเติบโตที่ก้าวกระโดดนี้ และความเลิศของเราเด็กๆทุกคนนะครับที่ขายหมดบัตรเนี่ยภายใน 1 นาทีเลย 2 วันติดโซเอาแล้วแสนกว่าที่นั่ง คลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้และการนะครับ1นาทีความปังของ IVE กับ 1 นาทีกว่าๆของคลิปนี้ที่เรามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe กันนะครับ